ลาสวยๆครับที่พัก นี่ครับ แล้ว ราคาแปดหมื่นนะครับขาย เนี่ยครับ ทำสวยๆออกแบบเองนะครับมีต้นไม้หน้าบ้าน แจ่มมากเลยครับ สุดยอด ครับสวัสดีครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับวันนี้ก็ มาเห็นศาลาน้อย <laughs> ราคาสูง แปดหมื่นครับ แต่ว่า มีการออกแบบที่สวยๆครับไปดูต้นไม้หน้าบ้านแล้วก็มีศาลาราคาแปดหมื่นเดี๋ยวไปดูครับข้างในเป็นยังไงบ้าง ชมครับ เป็นที่พัก นะครับไปดูด้านบนครับ สวยมากนะครับ รูปลักษณ์รูปทรง การเข้ารูปเข้ารอยต่างๆ แจ่มมากนะครับไม้ทั้งนั้นเลยครับ เป็นบรรยากาศที่ดีครับ สุดยอดเลยครับ ทำเป็นที่พักผ่อนของเราได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ไม้เป็น ใหญ่เลยนะครับเป็นไม้ใหญ่ ด้านข้างก็ปลูกต้นไม้ล้อมรอบ นะครับตรงนี้เป็นร้านอาหารแต่ว่าคนทำขึ้นมานี่ประมาณ อ่า ก็ ได้ยินบอกว่าแปดหมื่นนะครับ นี่ครับ สวยมาก ชอบครับก็เลยอยากให้ทุกคนเห็น นี่ครับ การทำ เข้าไม้เข้าเหลี่ยม ถือว่าไม้ก็ ราคาสูงอยู่แล้วครับ ตอนนี้ถามเจ้าของร้านบอกว่า แปดหมื่นค่าทำนะครับโครงสร้างเป็นแบบนี้ครับ ทำไปออกแบบสวยๆนะครับดูบรรยากาศฝนตกครับแต่ก็อยากทำอยากถ่ายให้ทุกคนเห็น นะครับ สวยนะครับ เอาไว้พักผ่อนที่บ้านก็ได้ครับใครอยากทำ เนี่ยเป็นแนวทาง ปลูกต้นไม้ด้วยนะครับสวยๆนะครับ แข็งแรงทนทาน ด้านหน้ามีต้นไม้บัง <laughs> สวยครับดูครับ นี่ครับ เห็นบรรยากาศแล้วก็ชอบครับผมชอบมากเลย ด้านในหลังคา เหลี่ยมมุมสวย นะครับก็เป็นการขึ้นเหลี่ยมรูปลักษณ์ ต่างๆนะครับมีช่อง ตัวนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับเป็นพัดลม ออกมาด้วย ด้านบนเป็นไงครับดูด้านบนครับ ให้บน เป็น ประมาณนี้ครับ สุดยอดเลยครับ เหลี่ยมไม้ สวย ศาลาพัก คลายร้อนนะฮะปลูกต้นไม้ด้านข้างด้วย นะครับ กับบรรยากาศดีๆนี่ แจ่มเลยครับ นี่ก็เป็นลายไม้สวยๆครับ ออกแบบเองครับ ถามเจ้าของร้านแล้วบอกว่า แปดหมื่น ลงทุนชอบแต่ว่าชื่นชอบครับ นะครับ สุดยอดเลยสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ มาครับเนี่ยถ่ายศาลาสวยๆให้ดูครับ ก็เลย ฝนตกก็ยังถ่ายให้ดู <laughs> นะครับ เป็นใครที่สนใจทำศาลาแบบสวยๆอย่างนี้ก็ลองไปปรึกษาหารือได้ครับ มาเม้นมาครับ สุดยอดเลย ราคาแปดหมื่นครับในศาลานี้ เนี่ย ก็ลอง อยากทำสวยๆครับ มีต้นไม้สวยๆสวยๆนะครับ แจ่มมากเลยครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ อันนี้มาดูศาลาพักร้อนสวยๆครับ ครับ สวัสดีครับ